เลย
นะ
ไออาริมานเอ่ยสันดานหยาบ
เฮ้ยใช่เหรอพวกเนี้ยพวก
อะไรเนี่ย
วันนี้กูจะปราบเล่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 ให้ราไป
เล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 
เรายิ่งมองก็ยิ่งเหมือน เอ่ยว่าลูกรัก ให้สงสัยเสียนัก เหมือนลูกชาย
เราไม่ใช่ อาลีมานเอ่ยท่านรู้ไหม
อย่ามาโกหก
ก่อนถูกจับให้กลับใจ กลัวตายจริง
พวกนี้หรือคืออาริมานนะเอ
อะไรเนี่ย
ย ตัวจริงนะ ปองพระชน เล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  อย่าปล่อยไว้เออ
เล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 
ไป ฆ่ามัน